สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะดรีมกิตยาพรค่ะ
แจมอภิชยาค่ะ ก็กลับมาพบกับเราอีกครั้งนะคะ ในรายการ Global Insight นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมาอัปเดตนะคะ ภาพรวมตลาดหุ้นให้ฟังกันนะคะ แล้วก็ประเด็นที่น่าสนใจนะคะ ที่ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มที่ภาพรวมตลาดหุ้นทั่วโลกกันก่อนเลยนะคะ ต้องบอกว่าตลาดหุ้นเนี่ยสหรัฐนะคะ เมื่อเมื่อคืนนี้นะคะ ก็เริ่มที่จะมีการปรับฐานลงมาแล้วนะคะ ซึ่งถ้าเราดูเมื่อช่วงเย็นนะคะ เมื่อเมื่อวันเมื่อวานนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าอย่างหุ้นหุ้นในตลาดฮ่องกงเนี่ยก็มีการปรับย่อๆลงมาด้วยนะคะ ซึ่งเมื่อคืนนี้เนี่ยตลาดหุ้นนะคะ โดยเฉพาะดัชนี NASDAQ นะคะนี้เนี่ยคือลบไปนะคะ ประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือมากกว่าเพื่อนๆเลยนะคะ โดยที่ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยก็คือลบไปเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าดาวโจนส์เนี่ยก็คือค่อนข้างจะทรงๆในแดนบวก ก็คือค่อนข้างจะแบบเอ่อค่อนข้างจะ mix นะคะ คือว่าดัชนี NASDAQ เนี่ยลบมากที่สุดนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็เห็นได้ว่าตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมานะคะ ดัชนี NASDAQ เนี่ยเป็นเป็นดัชนีที่บวกขึ้นมาได้มากที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าก็คือรวมกลุ่มเทคโนโลยีไว้นะคะ แล้วก็มีการปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยเห็นได้ว่าช่วงนี้นะคะ เมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมารวมถึงช่วงต้นสัปดาห์นี้ด้วยเนี่ยก็เริ่มที่จะเห็นว่าตลาดเนี่ยคือมีการปรับฐานแล้วนั่นเองนะคะ ซึ่งนักวิเคราะห์นะคะ หลายๆเจ้าเนี่ยเขาก็ออกมาออกมาบอกนะคะว่า การที่ตลาดหุ้นปรับฐานลงมาเนี่ยก็คือเป็นเป็นเพราะว่า valuation นะคะหรือว่ามูลค่าหุ้นเนี่ยที่ขึ้นมาค่อนข้างที่จะสูงด้วยนะคะประกอบกับว่า bond yield เนี่ยมีการดีดขึ้นนะคะในในช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาอย่างอย่างต่อเนื่องเลยนะคะแต่เขาก็ยังมองว่าการที่ bond yield เนี่ยหรือว่าอัตราผลตอบแทนพันธบัตรพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นเนี่ยก็สะท้อนถึงความเชื่อมั่นนะคะของของนักลงทุนในการฟื้นตัวของเศรษฐกิจนะคะแม้ว่าจะทำให้ตลาดมีโอกาสปรับฐานได้เพราะว่ามันจะเป็นในทิศทางที่สวนทางกันนั่นเองนะคะแต่ว่าทางนักวิเคราะห์หลายๆเจ้าหลายๆสำนักเขาก็บอกว่าตัวของบอนด์ยิวนะคะหรือว่าพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยก็คือยังไม่ได้เพิ่มขึ้นนะคะถึงระดับที่สูงขึ้นจนน่ากังวลนะคะซึ่งในวันนี้เนี่ยนักลงทุนนะคะในในตลาดเนี่ยก็กำลังจับตานะคะด้านของเอ่อธนาคารกลางของสหรัฐหรือว่าเฟดนะคะเขาก็จะมีการออกมากล่าวด้วยนะคะว่าเอ่อเขาจะมากล่าวถึงมุมมองเงินเฟ้อนะคะแล้วก็นโยบายเศรษฐกิจต่างๆรวมถึงในในในมุมมองของบอนด์ยิลด์ด้วยนะคะคือวันนี้เนี่ยเขาจะออกมาแถลงนั่นเองนะคะก็อันนี้เนี่ยหลายๆคนก็จับตากันนะคะว่าเฟดเนี่ยจะมีทิศทางเป็นอย่างไรนะคะ
อาทินะคะก็เอาตรงนี้เอาภาพตรงนี้มาให้ดูกันนะคะ อันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นพอร์ตการลงทุนนะคะของคุณ Warren Buffett นั่นเองนะคะ แล้วก็ที่พอเทียบเนี่ยมาถามว่ามาเทียบอะไรมาเทียบว่าหุ้นตัวไหนนะคะ สามารถบวกได้เนี่ยถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์มากที่สุดนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสำหรับในช่วงปีที่ผ่านมานะคะ ถ้าเรามาดูไส้ในกันนะคะ อันนี้เนี่ยไม่ได้วัดตามสัดส่วนการลงทุนของคุณ Warren Buffett นะคะ คือวัดตามว่าแกเนี่ยไปถือหุ้นตัวไหน แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยราคาหุ้นปรับตัวได้ดีที่สุดนะคะ ตัวที่เราเห็นว่าบวกได้แรงมากๆเลยนะคะ ตัวบนสุดเลยก็คือ บี วาย ดี นะคะ บี วาย ดี เนี่ยก็คือเขาเป็น ทั้งบริษัทนะ อันนี้เป็นบริษัทสัญชาติจีนนะคะ โดยหุ้นของเขาเนี่ยโค้ดย่อคือ หนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง นะคะ โดย บี วาย ดี เนี่ยคือเขาก็ทำประกอบธุรกิจที่เกี่ยวกับแบตเตอรี่แล้วก็รถยนต์ไฟฟ้าในจีนใช่ไหมคะ คือตรงนี้เนี่ยสามารถเติบโตเติบโตล้อไปกับเทรนด์ที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าได้เลยนะคะ แล้วก็เราเห็นว่าในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยราคาหุ้นบวกขึ้นมาได้เยอะมากๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเนี่ยพวกกลุ่มรถยนต์ไฟฟ้าอื่นๆนะไม่ว่าจะเป็น Tesla เองหรือ เน โอ เองเนี่ย เยอะใช่ไหมคะ บี วาย ดี เนี่ยก็ไม่ได้น้อยหน้านะคะ บวกได้ประมาณ ห้าร้อยเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ถามว่าคุณ Warren Buffett เนี่ยเขาเพิ่งมาลงทุนในกลุ่ม อี วี ในช่วงที่ตลาดเดี๋ยวหันมาสนใจเยอะๆหรือเปล่า ซึ่งอันเนี้ยไม่นะคะ ถ้าเราย้อนกลับไปดูย้อนหลังเนี่ยความจริงคุณ Warren Buffett นะคะมี บี วาย ดี เนี่ยอยู่ในพอร์ตเนี่ยถือว่านานแล้วนะคะ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งนะคะที่เรียกได้ว่าเป็นหุ้นที่แกถือละกัน แล้วก็สร้างผลตอบแทนได้ดีเช่นเดียวกันก็คือ Snowflake นะคะ แล้วก็การการถือหุ้น Snowflake ของคุณ Warren Buffett เนี่ยค่ะ คือเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่เราไม่ค่อยได้เห็นกันมาก่อนนะคะ เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันดีปกติแล้วเนี่ยคุณ Warren Buffett แกจะถือหุ้นที่เรียกว่าคือเป็นหุ้นที่เติบโตได้ดีนะคะ แล้วก็เป็นบริษัทที่เรียกได้ว่าเหมือนเหมือนเป็นบริษัทที่ขนาดใหญ่นะคะ ประกอบธุรกิจมานานแล้ว แล้วก็มีสถานะทางการเงินที่มั่นคง มีกำไรแล้วอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เพราะว่าถ้าเราดูตัวอื่นๆเนี่ย หุ้นที่แกถือจะมีอะไรบ้าง มี Apple ใช่ไหมคะ General Motors Amazon ยู พี เอส เป็นต้น คือจะเป็นหุ้นที่ไม่ได้ เป็นหุ้นหวือหวามากนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยพออย่างถ้าเรามาดูล่าสุดในส่วนของตัว Snowflake นะคะ Snowflake เนี่ยคือเขาก็จดทะเบียนซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ฝั่งสหรัฐนะคะ เมื่อประมาณช่วงประมาณไตรมาสที่สามของปีที่แล้วนะคะ และสิ่งที่น่าสนใจเลยคือ Warren Buffett เนี่ยเข้าไปลงทุนตั้งแต่คือคือตอนในช่วง IPO นะ คือตอนเราในระหว่างช่วง IPO period เลยนะคะ คือไม่ได้ไปซื้อในกระดาน หรือว่าไม่ได้ไปซื้อในตลาดตอนที่หลังจากหุ้นเนี่ยเขา IPO แล้วนะคะ แล้วก็ปกติแล้วแกเองแกก็ไม่ได้ลงทุนในหุ้น IPO มากขนาดนั้นนะคะ และยิ่งอย่าง Snowflake เนี่ยเขาประกอบธุรกิจที่เป็นเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะคะ เกี่ยวกับระบบ Cloud แล้วก็ Data Warehouse นะคะ ซึ่งบริษัทเหล่านี้คือส่วนใหญ่จะไม่ได้เป็น กลุ่มบริษัทที่แกไปลงทุนมากนักนะคะ แต่ก็อันนี้เนี่ยก็คือถือว่าเป็นเรื่องใหม่ละกันที่เราเห็นว่าแกก็มีการไปลงทุนในบริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับ Data นะคะ ซึ่งสำหรับตัวนี้เนี่ยก็คือสร้างผลตอบแทนให้พอร์ตแกเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีเลยนะคะ ปีที่ผ่านมา Snowflake เนี่ยก็คือบวกได้ประมาณเกือบเกือบ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ค่ะทีนี้มาอีกประเด็นหนึ่งกันบ้างนะคะสำหรับเมื่อวานนี้เนี่ยทางบริษัทยักษ์ใหญ่นะคะอย่าง Apple เนี่ยเขาก็มีการเผยนะคะยอดส่งมอบ iPhone นะคะเมื่อช่วงไตรมาสสี่ปีที่ผ่านมานั่นเองก็คือเป็นช่วงที่ iPhone ตัวใหม่ของเขาออกมาก็คือเป็น iPhone สิบสอง นั่นเองนะคะซึ่งครั้งนี้เนี่ยที่เขาประกาศนะคะตัวเลขยอดส่งมอบ iPhone ออกมาเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะขึ้นนำนะคะบริษัทสัตว์อีกสัญชาติหนึ่งก็คือเป็นเป็นสัญชาติเกาหลีใต้นะคะอย่าง Samsung เนี่ยได้เป็นครั้งแรกเลยนะคะตั้งแต่ปี สองพันสิบหก นั่นเองเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคือ Apple ก็จะตามตาม Samsung มานะคะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเขาบอกว่าไตรมาสสี่เนี่ยเขาสามารถที่จะทำยอดส่งมอบนะคะโทรศัพท์เนี่ยคือให้ให้แซงหน้าตัวของ Samsung ขึ้นไปได้นั่นเองนะคะซึ่งถ้าเรามาดูนะคะในช่วงของไตรไตรมาสสี่นะคะปีที่ผ่านมาเนี่ย Apple เขาก็บอกว่าเป็นเป็น quarter หรือว่าเป็นเป็นไตรมาสที่ดีนะคะสำหรับสำหรับเขานะคะซึ่งเขาก็สามารถที่จะส่งมอบนะคะตัวของ iPhone ได้เนี่ยถึง เก้าสิบ ล้านเครื่องเลยทีเดียวนะคะก็คือเป็นเป็นในส่วนของเอ่อ iPhone รุ่นใหม่ด้วยนะคะที่มาช่วยหนุนนะคะตัวตัวยอดส่งมอบอันนี้นะคะซึ่งถ้าสมมุติว่าเราไปดูนะคะทั้งทั้งโลกเนี่ยยอดส่งมอบสมาร์ทโฟนของทั้งโลกเนี่ยในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยต้องบอกว่าถูกกระทบเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะจากจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยอาจจะไม่สามารถที่จะผลิตได้ทันเวลานะคะอาจจะไม่ได้ส่งมอบได้ทันเวลานะคะดังนั้นเนี่ยยอดส่งมอบนะคะสมาร์ทโฟนของทั้งโลกเนี่ยก็หดตัวนะคะอยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ในขณะที่ Apple เนี่ยถ้าเรามาดูทั้งปีเนี่ยยอดส่งมอบเอ่อพวกโทรศัพท์อะไรของเขาเนี่ยคือบวกได้ทั้งประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะส่วนเอ่ออีกสองเจ้าเนี่ยที่เอ่อยอดส่งมอบเนี่ยหดตัวค่อนข้างแรงเนี่ยก็คือตัวของหัวเว่ยนั่นเองนะคะหัวเว่ยเนี่ยลบไปประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ Samsung เนี่ยคือติดลบไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะซึ่งทาง Apple เนี่ยเขาก็ยังไม่ได้เผยนะคะยอดขาย iPhone ที่เป็น iPhone สิบสอง นะคะในช่วงของ ไตรมาสสี่ปีที่แล้วก็คือว่าตอนที่เขาประกาศงบออกมาเนี่ยยังไม่ได้มียอดขายนะคะของ iPhone สิบสอง เนี่ยเผยออกมานะคะแต่เขาก็บอกว่าโดยรวมแล้วเนี่ยในในไตรมาสที่สี่นะคะปี สองพันยี่สิบ เนี่ยรายได้นะคะจากการขาย iPhone เนี่ยของของ Apple เนี่ยก็คือบวกอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่ง Apple เนี่ยเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยในไตรมาสที่สี่นะคะหรือว่าเป็นในช่วงสิ้นปีเนี่ยคือเป็น High Season ของเขานะคะก็คือว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะทำยอดขายได้ดีเลยทีเดียวนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะคะว่า Apple เนี่ยเขาจะมีการเผยนะคะรายได้ที่มาจาก iPhone สิบสอง ก็คือ iPhone รุ่นใหม่ที่เขาเนี่ยเพิ่งเปิดตัวไปหรือเปล่านะคะ
อันนี้อีกบริษัทหนึ่งเรียกได้ว่ามาพูดถึง Apple ฝั่งจีนกันบ้างนะคะ คือพอพอดีเนี่ยเขาเรียกว่าไงดีคือข่าวเนี้ยมาเล่าให้ฟังเป็นสีสันละกัน เพราะว่าความจริงเรายังไม่ได้มีรายละเอียดอย่างแน่ชัดเลยนะคะ แล้วก็สิ่งที่ Xiaomi เนี่ยคือเขาออกมาเผยเนี่ยก็คือเป็นแค่ไอเดียหรือว่าแผนการเฉยๆนะคะ ที่เขาบอกว่าตอนนี้ Xiaomi เนี่ยคือเขากำลัง plan ที่เขาจะทำรถยนต์ของเขาเองนะคะ รูปแบบหน้าตาเนี่ยก็คือจะ คล้ายๆกับสิ่งที่เราเห็นกันนะ แล้วก็ภาพหนึ่งที่ที่จำได้เลยคือเรียกได้ว่าเจริญรอยตาม Apple ไปค่อนข้างอย่างชัดเจนนะคะ ถามว่าทำไมอยู่ดีๆ Xiaomi เขาถึงสนใจที่จะมาทำพวกรถยนต์นะคะ ทีนี้เนี่ยพอพอลองกลับมาดูนะคะว่า Xiaomi เนี่ยแรกเริ่มเลยคือเขาก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับสมาร์ทโฟนใช่ไหมคะ ซึ่งอันนี้ก็คือล้อไปกับในส่วนของตัว Apple เนาะ แล้วพอหลังพักหลังๆ Apple เนี่ยเขามามีการให้บริการที่เน้น คือเน้นรายได้จากการให้บริการมากขึ้นใช่ไหมคะ เพื่อเป็นการการกระจายรายได้นอกเหนือจากการขายมือถืออย่างเดียว ซึ่งตอนนี้ก็คือเป็นอะไรที่ Xiaomi เขาก็โฟกัสเช่นเดียวกัน คือเขาก็เน้นรายได้จากการให้บริการด้วยนะคะ ทีนี้เนี่ยแล้วก่อนหน้านั้นที่ Apple ก็มาบอกว่า เอ้ย จะทำรถยนต์ไร้คนขับอย่าง Apple Car ใช่ไหมคะ แล้วตอนนี้ก็คือเริ่มมีการหาซัพพลายเออร์แล้วว่าจะให้เป็นบริษัทฝั่งเกาหลีเนี่ยเป็นผู้ผลิตนะคะ Xiaomi เขาก็มาบอกเช่นกันว่าเนี่ยคือเขาก็มีแผนว่าจะ plan ที่จะสนใจทำเกี่ยวกับรถยนต์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ถามว่าอะไรดลใจที่ทำให้อยู่ดีเขาเนี่ยอยากจะมาผลิต มีผลิตผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับที่เป็นในส่วนของรถยนต์นะคะ คือทางบริษัทเนี่ยคือเขาก็เลยบอกว่า คือตอนนี้มองว่าธุรกิจสมาร์ทโฟนเนี่ยคือบางทีอาจจะเป็นอะไรที่เริ่มค่อนข้างอิ่มตัวแล้ว คือมีผู้เล่นค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะ แล้วก็ประชากรส่วนใหญ่ส่วนมากในโลกนี้เนี่ยก็คือใช้สมาร์ทโฟนกันอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นโอกาสในในตลาดของสมาร์ทโฟนเนี่ยอาจจะเริ่มมีจำกัดมากขึ้นนะคะ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่หลายๆบริษัทคิดว่าน่าจะเห็นค่อนข้างชัดเจนเลย คือตอนนี้รถยนต์ไฟฟ้ายิ่งโดยเป็นประเภทที่เป็น smart vehicle ใช่ไหมคะ คือได้รับได้รับการตอบรับอย่างดีนะคะ แล้วเราก็เห็นเทรนด์ตรงเนี้ยคือคือเพิ่มมาอย่างอย่างแบบอย่างเห็นได้ชัดนะคะ แล้วก็ความจริงอันนี้เนี่ยก็คือถือว่าเป็นอีกหนึ่งเจตนารมณ์ของ ซี อี โอ ของ Xiaomi อยู่แล้วนะคะ คือเขาก็มองว่าเขาอะต้องการที่จะพัฒนาหรือว่าต้องการที่จะ innovate ไปใน area ใหม่ๆ ซึ่งเขาอาจจะยังไม่เคยทำธุรกิจแนวนี้มาก่อนนะคะ แล้วก็ทีนี้เนี่ยย้อนกลับไปเมื่อประมาณปี สองพันสิบสาม นะคะ คุณ ซี อี โอ ของ Xiaomi เนี่ยคือเขาก็มีโอกาสได้ไปพบกับคุณอีลอน มัสก์ด้วยนะคะ แห่ง Tesla เนี่ยคือเขาพบแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็เลยกลายเป็นว่า เอ่อเว็บไซต์ที่ทำที่ report เกี่ยวกับข่าวต่างๆนานาเนี่ยก็กำลังจะเชื่อมโยงอยู่นะคะว่าคิดว่าเอ้ยเนี่ยรถของ Xiaomi เนี่ยจะออกมาเป็นอย่างไร แล้วก็น่าจะเน้น segment ไหนรวมถึงราคาประมาณเท่าไหร่นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยยังยังไม่ได้มีรายละเอียดอย่างเห็นได้ชัดขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าคือบริษัทเขาแค่เอามาเผยเป็นแผนการก่อนละกันนะคะ ถ้าเรามีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ทุกท่านฟังอีกครั้งนะคะ อาทีนี้ก็ยังอยู่ในฝั่งเอเชียกันบ้างนะคะ ยังอยู่ในฝั่งจีนนะคะ สิ่งที่เราเห็นเมื่อวานเลยนะคะ ก็คือ ตลาดเนี่ย correct ค่อนข้างแรงนะคะ โดยเฉพาะของหุ้นกลุ่มที่เป็น tech จีนนะคะ ถ้าเราดูในดัชนีรวมๆนะคะ คือจะเห็นว่าตัวที่เป็นหางเสียง tech เนี่ยปรับตัวลดลงค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็เมื่อวาน อี ที เอฟ หนึ่งตัวที่เราก็เอามาเล่ากันค่อนข้างบ่อยนะคะ อย่างที่เป็น iShares หางเสียง Tech อี ที เอฟ อะค่ะ โค้ดย่อคือ สามศูนย์หกเจ็ด เนี่ยก็มีการปรับตัวลดลงประมาณเกือบๆ หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ความจริงถ้ามาดูรายตัวเนี่ยคือจะเห็นว่าหุ้นที่มัน ปรับตัวย่อลงนะคะ อันนี้ก็คือจะกระจายอยู่ในกลุ่ม tech หมดเลยนะคะ ถ้าเราลองมาดูดีๆ บางทีหุ้นหลายๆตัวที่เราเห็นว่ามันปรับตัวเพิ่มขึ้นมาทุกวันทุกวัน แล้วเราอยากให้มันย่อเนี่ยมันไม่ได้ย่อนะ แต่ว่าเมื่อวานมันย่อได้ค่อนข้างเยอะนะคะ ยกตัวอย่างเช่น Tencent ลบไปเกือบๆ หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ อย่างเมื่อวาน Alibaba เนี่ยก็คือลบไปประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ Xiaomi เนี่ยเรียกได้ว่าร่วงค่อนข้างแรงเลยนะคะ เกือบๆประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ นอกจากนี้ยังมีตัวไหนอีกที่บวกมาได้เยอะๆนะคะ อย่าง เจ ดี Health นะคะ ที่ตั้งแต่ ไอ พี โอ มาเนี่ยก็ก็ก็มีราคามีการปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ และล่าสุดเนี่ยพอเมื่อวานตลาด correct ลงมาเนี่ย อย่าง เจ ดี Health เองก็คือปรับตัวลดลงไปประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไคโซก็เช่นเดียวกันนะคะ บริษัทที่ ไอ พี โอ มาได้ประมาณเกือบๆสองสัปดาห์แล้ว เราก็ไม่ได้เห็นโอกาสที่มันจะย่อลงมาขนาดนั้นนะคะ แต่เมื่อวานเนี่ยก็คือย่อลงมาเกือบๆ หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ และเช้านี้เนี่ยตอนที่ฮ่องกงเปิดแล้วนะคะ คือจะเห็นว่าดัชนีห่างเสงเนี่ยคือตอนนี้อยู่ในระดับที่บวกอยู่นิดเดียว แต่นิดเดียวมากจริงๆ อยู่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าอย่างห่างเสงเทคเนี่ยก็คือยังอยู่ในแดนลบอยู่นะคะ ก็เรียกได้ว่าเราไม่ค่อยได้เห็นหุ้นเทคจีนเนี่ยย่อลงมาอยู่ในระดับเนี่ยสักสักพักแล้วนะคะ อันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ
ค่ะก็อันนี้ก็ยังอยู่ในฝั่งของจีนอยู่นะคะ เอาข่าวหนึ่งมาฝากนะคะ ก็คือว่าเป็นข่าวของการ ไอ พี โอ นะคะ ของบริษัทที่ชื่อว่า VSPN นั่นเองนะคะ ใครฟังชื่อเนี่ยก็รู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมมันคุ้นๆกับเอ่อชื่อนะคะ ของบริษัทในฝั่งสัญชาติสหรัฐจังเลยนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นของฝั่งจีนนะคะ เขาเรียกว่า VSPN นั่นเองนะคะ ซึ่งเขาก็เป็นบริษัทนะคะที่เอ่อถูกหนุนนะคะ ด้วยด้วย Tencent ก็คือว่า Tencent เนี่ยเขามีการเข้าไปลงทุนเนี่ยในบริษัทนี้ด้วยนะคะสำหรับ วี เอส พี เอ็น VSPN เนี่ยเขาก็เป็นคนที่ทำเกี่ยวกับพวก e-sport tournament นั่นเองก็คือเป็นการจัดการแข่งขันนะคะ แล้วก็ทำพวกคอนเทนต์นะคะ รายการ ต่างๆนั่นเองแต่ว่าก็คือจะอยู่ในฝั่งจีนนั่นเองถ้าเรามาดูในภาพเนี่ยคือเขาจัดกันเป็นแบบเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะคือการแข่งขันเกมในจีนเนี่ยคือเขาไม่ได้มาเล่นๆนะคะเขามาแบบจริงจังก็คือว่าเขาจัดเป็นแบบเป็นเป็นเป็นเหมือนเป็นฮอลล์นะคะที่คนเนี่ยมามาแข่งขันเกมกันนะคะซึ่ง e-sport เนี่ยก็คือว่าเป็นการที่คนเนี่ยเข้าไปนะคะเล่นเล่นเกมออนไลน์นะคะแต่ว่าคนที่อาจจะยังไม่ได้แบบเออเข้าไปเป็นผู้เล่นนะคะเขาสามารถที่จะเข้าไปนะคะเข้าไปซื้อตั๋วเข้าไปชมคนที่เขาแข่งเล่นเกมกันได้นั่นเองนะคะซึ่งก็ต้องบอกว่าอย่างตัวของ วี เอส เอ่อ VSPN เนี่ยเขาก็เอ่อบอกว่าเขาเนี่ย ในช่วงที่ผ่านมานะคะในในในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็มีการสร้างนะคะ e-sport tournament ขึ้นมาเนี่ยกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน ทัวร์นะคะที่ที่เขาเคยที่เขาเคย broadcast มานั่นเองนะคะซึ่งเขาก็บอกว่ารายได้ของเขานะคะที่ที่เกิดจากตัวของการจัด e-sport หรือว่าการแข่งขันนะคะเกมออนไลน์เนี่ยก็คืออยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ สามหมื่น ล้าน ยู เอส ดอลลาร์เลยนั่นเองนะคะเมื่อเมื่อในช่วงของปีที่ผ่านมานั่นเองนะคะซึ่งถามว่าเขาจัดให้ใครบ้างนะคะด้วยความที่ Tencent เนี่ยเขาเป็นคนที่เข้าไปถือหุ้นนะคะใน VSPN เนี่ยก็เขาเนี่ยไปจัดทัวร์ทัวร์นาเมนต์นะคะของ e-sport เนี่ยให้กับเกม อาร์ โอ วี ด้วยนั่นเองซึ่งเป็นเกมที่คนไทยเราเนี่ยคุ้นเคยอย่างดีนะคะ VSPN เนี่ยเขาก็เป็นเป็นคนที่ host นะคะ e-sport ทัวร์นาเมนต์อันนี้ขึ้นมาด้วยนั่นเองนะคะซึ่งก็ต้องบอกว่าตัวของ VSPN เนี่ยเขาก็กำลังที่จะเข้าไปนะคะเล็งที่จะจดจดทะเบียนนะคะในในตลาดหุ้นสหรัฐหรือว่าเอ่อเข้า IPO นั่นเองนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็ยังไม่ได้เปิดเผยออกมานะคะว่าเขาเนี่ยจะ IPO เนี่ยในช่วงวันไหนนะคะราคาเท่าไหร่เนี่ยเขายังไม่เปิดเผยออกมาแต่ว่าเขาแค่เล็งไว้เฉยๆนะคะว่าเขาเนี่ยก็อยากจะมีการขยายธุรกิจเพิ่มขึ้นนะคะก็เลยจะเข้า IPO เนี่ยในตลาดหุ้นสหรัฐนั่นเองนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะคะว่าวันที่เขาจะ IPO หรือว่าราคา IPO เนี่ยจะเป็นวันไหนนั่นเองซึ่งเดี๋ยวถ้าเรามีอัปเดตอะไรเราก็จะเอามาอัปเดตกันให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ ค่ะแล้วก็สำหรับในส่วนของ earnings นะคะต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยเราอยู่ปลายปลาย earning season แล้วก็คือใกล้จะจบการประกาศงบนะคะของบริษัทสหรัฐนะคะในไตรมาสที่สี่ปีที่แล้วนะคะแต่ว่าก็ยังคงที่จะพอมีบริษัทที่เตรียมที่จะประกาศงบอยู่บ้างนะคะอย่างวันนี้เนี่ยก็จะมีตัวของ Home Depot นะคะที่เอ่อประกอบธุรกิจคล้ายๆคล้ายๆ Home Pro บ้านเรานั่นเองนะคะรวมถึงบริษัทที่เป็นบริษัทชำระเงินนะคะชำระเงินออนไลน์ก็คือตัวของ Square นั่นเองนะคะแล้วก็วันพุธค่อนข้างน่าสนใจทีเดียวก็จะมีตัวของ Nvidia ด้วยนะคะมี Teladoc ด้วยนั่นเองก็เดี๋ยวงบเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราก็นำข้อมูลมาฝากกันประมาณเท่านี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยกลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่ในรายการ Global Insight วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ